นะโมตัสสะภะคะวะโต ข้อขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง อิมัสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปัชชติ เพราะความ เกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติอิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชฌติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ก็ขอเจริญพรกับอุบาสกอุบาสิกาและหมู่สาวกที่ได้เข้ามาฟังสาธยายธรรมพุทธวจนะธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ วันนี้ก็จะมาต่อที่ ครั้งที่แล้วจบไว้ที่หมวด 66 ก็จะมาต่อที่หมวด 67 สมาธิภาวนา 4 ประเภท บาลีสยามรัฐเล่มที่ 21 หน้าที่ 57 ข้อที่ 42 พระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่ 21 ข้อที่ 41 นะคุณโยม ภิกษุทั้งหลาย สมาธิภาวนา 4 อย่างเหล่านี้มีอยู่ 4 อย่าง อย่างไรเล่า 4 อย่างคือภิกษุทั้งหลาย มีสมาธิ ภาวนา อันบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อ ความอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน การได้เฉพาะซึ่งญาณทัศนะ เป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ เป็นผู้มีความสิ้นแห่งอาสวะ ภิกษุทั้งหลาย สมาธิภาวนา อันเจริญ กระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความอยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรม นั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ สงัดแล้วจากกามทั้งหลาย สงัดแล้วจากธรรมที่เป็นอกุศลทั้งหลาย เข้าถึงปฐมญาณ ประกอบด้วย วิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ เพราะความที่วิตกวิจารทั้งสองระงับลง เธอเข้าถึงทุติญาณ เป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจภายใน ให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดขึ้น ไม่มีวิตกไม่มีวิจาร มีแต่ปิติและสุขอันเกิดแต่สมาธิ แล้วแลอยู่ อันหนึ่งเพราะความจางคาย ไป แห่งปิติ ย่อมเป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติสัมปชัญญะ และย่อมเสวยสุขด้วย นามกาย ชนิดที่พระอริยเจ้าทั้งหลาย กล่าวสรรเสริญผู้นั้นว่า เป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติ อยู่เป็นปกติสุขดังนี้ เข้าถึง ตติญาณ ตติยญาณ แล้วแลอยู่เพราะละสุขเสียได้ และเพราะละทุกข์เสียได้ เพราะความดับไปแห่งโสมนัสและโทมนัสทั้งสองในกาลก่อน เข้าถึงจตุตถญาณ คือญาณที่สี่นะคุณโยม ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข มีแต่ สติ เป็นธรรมชาติบริสุทธิ์ เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ ภิกษุทั้งหลาย นี้คือสมาธิภาวนาอันเจริญกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความ อยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรม ภิกษุทั้งหลายสมาธิภาวนา อันเจริญกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อการได้เฉพาะซึ่งญาณทัศนะ นั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้ การกระทำไว้ในใจซึ่ง โลกสัญญา การทำไว้ในใจซึ่ง อาโลกสัญญา อธิฐานทิวาสัญญา ว่ากลางวันฉันใดกลางคืนฉันนั้น กลางคืนฉันใดกลางวันฉันนั้นเธอมีจิตอันปิด อันเปิดด้วย อาการอย่างนี้ ไม่มีอะไรห่อหุ้ม ยังจิตที่มีแสงสว่าง ทั่วพร้อมให้เจริญอยู่ ภิกษุทั้งหลาย นี้คือ สมาธิภาวนา อันเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อการทำได้เฉพาะซึ่งญาณทัศนะ ภิกษุทั้งหลายสมาธิภาวนา อันเจริญกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อ สติสัมปชัญญะ นั้นเป็นอย่างไรเล่าภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ เวทนาเกิดขึ้นแล้ว ตั้งอยู่ ดับไป ก็เป็นที่แจ่มแจ้งแก่ภิกษุ สัญญาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ก็เป็นสิ่งที่แจ่มแจ้งแก่ภิกษุ คือเวทนาก็คือสุขทุกข์อุเบกขานะคุณว่า เรา ได้เห็นว่าสุขก็มีทุกข์ก็มี เฉยๆก็มีนะ สัญญาก็คือความจำหมายรู้ ในอดีตบ้าง เกิดขึ้นมาเราก็ทำให้ดับไป วิตกวิจารเกิดขึ้นตั้งอยู่ ดับไป ก็เป็นที่แจ่มแจ้งแก่ภิกษุ ภิกษุทั้งหลาย นี้คือสมาธิภาวนา อันเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะ ภิกษุทั้งหลาย สมาธิภาวนาอันเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นแห่งอาสวะนั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ มีปกติตามเห็นความตั้งขึ้นของ ความตั้งขึ้นและเสื่อมไปในอุปาทานขันธ์ทั้งห้า ว่ารูปเป็นอย่างนี้ ความเกิดขึ้นแห่งรูปเป็นอย่างนี้ ความดับไปแห่งรูปเป็นอย่างนี้ เวทนาเป็นอย่างนี้ ความเกิดขึ้นแห่งเวทนาเป็นอย่างนี้ ความดับไปแห่งเวทนาเป็นอย่างนี้ สัญญาเป็นอย่างนี้ ความเกิดขึ้นแห่งสัญญาเป็นอย่างนี้ ความดับไปแห่งสัญญาเป็นอย่างนี้ สังขารเป็นอย่างนี้ ความเกิดขึ้นแห่งสังขารเป็นอย่างนี้ ความดับไปแห่งสังขารเป็นอย่างนี้ วิญญาณเป็นอย่างนี้ ความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณเป็นอย่างนี้ ความดับไปแห่งวิญญาณเป็นอย่างนี้ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย นี้คือสมาธิภาวนา อันเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นอาสวะ ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้แล คือ สัมมาสมาธิหรือ สมาธิภาวนาสี่อย่างนั่นแหละ หมวดที่ 68 บาลีสยามรัฐ เล่มที่ 19 ข้อ หน้าที่ 520 ข้อที่ 1654 พระไตรปิฎกฉบับหลวง เล่ม 19 ข้อที่ 1654 นะ อานุภาพของสมาธิ ในที่หนึ่ง หมวดที่ 68 ภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงเจริญสมาธิเถิด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้มีจิตมั่นคงเป็นสมาธิแล้วย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริง ซึ่งอะไรเล่ารู้ได้ตามความเป็นจริงซึ่งความจริงอันประเสริฐว่านี้ทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลายพวกเธอ จงเจริญสมาธิเถิดภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้มีจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้วย่อมได้ รู้ตามความเป็นจริงภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุ นั้นในกรณีนี้ พวกเธอพึงทำความเพียรเพื่อให้รู้ว่า นี้ทุกข์นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี้เป็นความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ และนี้เป็นทางดำเนิน ให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ อนุภาพ ของสมาธิในที่สองต่อจาก ในที่สอง หมวดที่ 69 คนละเล่มนะคุณโยมบาลีสยามรัฐ เล่ม 17 หน้า 18 ข้อที่ 27 ฉบับหลวงภาษาไทยก็เล่ม 17 ข้อที่ 27 อนุภาพของสมาธิ ในยะที่สอง ภิกษุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจง <coughs> เจริญสมาธิเถิด ภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้มีจิตเป็นสมาธิตั้งมั่นแล้ว ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริง ก็ภิกษุนั้นย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งอะไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งความเกิดขึ้น และความดับไปแห่งรูป แห่งเวทนา แห่งสัญญาแห่งสังขาร แห่งวิญญาณ ภิกษุทั้งหลาย ก็การเกิดขึ้นแห่งรูป แห่งเวทนา แห่งสัญญา แห่งสังขารทั้งหลาย แห่งวิญญาณ เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ ย่อมเพลิดเพลิน ย่อมพร่ำสรรเสริญ ย่อม เมาหมกอยู่ ภิกษุนั้น ย่อมเพลิดเพลิน ย่อมพร่ำสรรเสริญ ย่อมเมาหมกอยู่ ซึ่งอะไร ภิกษุทั้งหลาย ข้อนั้น ย่อมเพลิดเพลิน ย่อมสรรเสริญ ย่อมเมาหมกอยู่ซึ่งรูป เมื่อภิกษุนั้นเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ เมาหมกอยู่ซึ่งรูป ความเพลิน นันทินะคุณโยม นันทิคือความเพลิน ย่อมเกิดขึ้น ความเพลินใดในรูป ความเพลินนั้นคืออุปาทาน เพราะอุปทานของภิกษุนั้นเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนั้นย่อมเพลิดเพลิน ย่อมสรรเสริญ ย่อมเมาหมกอยู่ซึ่งเวทนา ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนั้นย่อมเพลิดเพลิน ย่อมสรรเสริญ ย่อมเมาหมกอยู่ซึ่งสัญญา ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนั้นย่อมเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ เมาหมกอยู่ซึ่งสังขารทั้งหลาย ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนั้นย่อมเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ ย่อมเมาหมกอยู่ซึ่งวิญญาณ เมื่อภิกษุนั้นเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ เมาหมกอยู่ซึ่งวิญญาณ ความเพลิน นันทิ ย่อมเกิดขึ้น ความเพลินใด ในวิญญาณ ความเพลินนั้น คืออุปทาน อุปทานคือการยึด เพราะอุปาทานของภิกษุนั้นเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลาย จึงเกิดขึ้นครบถ้วน เพราะความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย นี้คือความเกิดขึ้นแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขาร และวิญญาณภิกษุทั้งหลายก็ความดับแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เป็นอย่างไรเล่าภิกษุทั้งหลายภิกษุในกรณีนี้ ย่อมไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญ ย่อมไม่เมาหมกอยู่ภิกษุนั้นย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำสรรเสริญย่อมไม่เมาหมกอยู่ซึ่งอะไรภิกษุทั้งหลายภิกษุนั้น ย่อมไม่เพลิดเพลิน ย่อมไม่สรรเสริญย่อมไม่เมาหมกอยู่ซึ่งรูป เมื่อภิกษุนั้นไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมกอยู่ซึ่งรูป คือความเพลินใดในรูปความเพลินนั้นย่อมดับไป เพราะความดับไป แห่งความเพลินของภิกษุนั้นจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพเพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติเพราะมีความดับแห่งชาติชรามรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้นความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ภิกษุทั้งหลายภิกษุนั้นย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่สรรเสริญย่อมไม่เมาหมกอยู่ซึ่งเวทนาความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลายภิกษุนั้นย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่สรรเสริญย่อมไม่เมาหมกอยู่ซึ่งสัญญา ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนั้นย่อมไม่เพลิดเพลิน ย่อมไม่สรรเสริญ ย่อมไม่เมาหมกอยู่ซึ่งสังขารทั้งหลาย ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนั้น ย่อมไม่เพลิดเพลิน ย่อมไม่สรรเสริญ ย่อมไม่เมาหมกอยู่ซึ่งวิญญาณ เมื่อภิกษุนั้นไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมกอยู่ซึ่งวิญญาณ ความเพลิน ใน <coughs> ความเพลินใดในวิญญาณ ความเพลินนั้นย่อมดับไป เพราะความดับแห่งความเพลินของภิกษุนั้น จึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาติ ชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น เพราะความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลายนี้คือความดับแห่งรูป แห่งเวทนา แห่งสัญญา แห่งสังขารทั้งหลาย แห่งวิญญาณ ดังนี้แล วันนี้ก็ขอจบไว้ที่หมวด 69 ครั้งหน้าก็จะมาต่อที่ 70 วันนี้ก็ขออนุโมทนากับอุบาสกอุบาสิกาและหมู่สาวกที่ได้เข้ามาฟัง สาธยายธรรมพุทธวจนะ อาตมาภิกขุธนวักตธมโมเป็นผู้อ่านคำของพระพุทธเจ้าในพระไตรปิฎก ฉบับหลวง ที่คัดมาจาก บาลีสยามรัฐนะคุณโยม วันนี้ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านทั้งหลายได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้บัญญัติไว้ คือเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ให้ได้เป็นอริยบุคคลในระดับต่างๆ ตามอินทรีย์ของแต่ละท่าน และสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่าน เทอญ